Alright, alright, alright.
คลิปนี้เรายังอยู่ที่ Dachstein อยู่นะคะ แต่จะพาทุกคนนั่งกระเช้าขึ้นไปอีกค่ะ อยู่ที่ความสูงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เมตร ตอนนี้จะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงนี้นะคะ เวลแอร์เบสปิลาเลค่ะ ก็เดินขึ้นไปประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ แต่อากาศไม่ดีเลยค่ะ เมฆเยอะมากไม่รู้จะชมวิวได้สวยหรือเปล่านะคะ ฝนก็จะตกแล้วค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ มองเห็นแล้ว นี่ก็คือนะคะ เกลียวมรดกโลก ทิวทัศน์มุมกว้าง สามร้อยหกสิบ องศา ของภูเขาที่ชื่อว่า Dachstein ค่ะและนี่ก็เป็นรายชื่อภูเขาทั้งหมดที่เราสามารถมองเห็นจากจุดจุดนี้ได้นะคะ นั่นก็คือมุม สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ ทั้งสี่ด้านจะสามารถมองเห็นจากตรงนี้ค่ะตรงนี้จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะคะ นั่นก็คือเป็นเก้าอี้เอนหลังค่ะ เป็นจุดถ่ายรูปที่ได้รับความนิยมมากๆเลย ถ้าใครชอบในการโดดร่มนะคะ มากระโดดร่มตรงนี้ได้ค่ะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ ข้างหลังเขาจะรอการโดดร่มนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีลมต้องรอลมก่อนค่ะ ท้าทายความ ท้าทายหัวใจค่ะ โดดร่มสูงมากๆเลย สองพันหนึ่งร้อย เมตรค่ะ และนี่ก็คือแท่นชมมรดกโลก สามร้อยหกสิบ องศาจ้า